สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สบายดีนะคะทุกคนวันนี้วันขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอวันแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะทุกคน อ้าวคูเปอร์มาอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ you เข้ามาบ่อยมากเลย ฮะ ช่วยมามีทำวิดีโอเหรอลูก มาให้ให้ดูลูกลูก handsome boy เดี๋ยวนี้อยากออกวิดีโอบ่อยมากเลยกูโป้ทำวิดีโอทีใดกระโดดขึ้นมาทุกทีเลย เมื่อกี้ยังนอนอยู่ข้างล่างอยู่เลยคุปอ่ะ say hi หน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อืมดีมีสีสันดี อืมโอเค เดี๋ยวเรามาคุยข่าวกันดีกว่าคุปโอเค วันนี้เรามาเริ่มกันที่อัปเดตราคาน้ำมันกันดีกว่านะคะว่าราคาน้ำมันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็นะคะทุกคนราคาน้ำมันตอนนี้นะคะ โดยเฉลี่ย <laughs> ขึ้นมาก็ไวโอมิงเลย <laughs> ก็ราคาน้ำมันณวันนี้นะคะ โดยเฉลี่ย สามจุดห้าแปดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็อัปเดตณวันนี้เนาะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มันก็ขึ้นแล้วแต่ละรัฐนะทุกคน แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็อยู่ราวๆนี้ค่ะ สามจุดห้าแปดสี่ เนาะ ไอ้ที่แดงๆเนี่ยนะคะ <laughs> เขาบอกว่า ห้าจุดห้า นะคะ สีขาวๆเนี่ยก็คือประมาณอยู่ที่ สามจุดหก สีน้ำเงินเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดสอง เหรียญนะคะ ก็ยังแพงอยู่ดีนะทุกคน เดี๋ยวมาดูเฉลี่ยนะคะ วันนี้นะคะ โดยเฉลี่ยแล้ว สามจุดห้าแปดสี่ นะคะ แล้วก็เมื่อวานอยู่ที่ สามจุดหก เหรียญนะคะ แต่ว่าดีเซลเนี่ยรู้สึกว่า สี่จุดสี่ห้า เหรียญนะคะ วันนี้ เอ้ย สี่จุดสี่ห้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็เมื่อวานอยู่ สี่จุดสี่ห้าหก นะคะ มันขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน อืมอาทิตย์ก่อนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สามจุดหกแปดสอง เนาะ ก็วันนี้ก็ลงมา แล้วก็ลงมาอีกนะคะ ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดี <laughs> ยังไวโอมิงนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ย สามจุดเจ็ดสองหก นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ละเมืองแต่ละ town ด้วยนะคะ ทุกคนว่าโดยเฉลี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็วันไปดูของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แคลิฟอร์เนียที่วันกดเข้าไปดูนะคะ ก็รู้สึกว่าแพงอะค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม หกจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อแกลลอนนะคะทุกคนซึ่ง แพงนะคะ วันคิดว่านะแค่ สี่เหรียญเนี่ยวันคิดว่าก็แพงอยู่แล้วนะคะ สามจุดเจ็ด สามจุดห้า นี่ก็แพงอยู่แล้ว แต่ว่า พุ่งไป หกจุดเก้าเก้า เหรียญนี่ก็ เกือบเจ็ดเหรียญนะทุกคน เจ็ดเหรียญเลยก็ว่าได้นะต่อแกลลอนนะ บาง บางเมืองในในแคลิฟอร์เนียนะทุกคน ยังไงก็สู้ๆนะคะ เกี่ยวกับน้ำมันทุกคน หน้าร้อนเนี่ยเดินไปทำงานก็โอเคนะ คุปเปอร์ครับเนี่ย <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวการเมืองกันบ้างดีกว่านะทุกคนว่าการเมืองสหรัฐตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะคะ อิสราเอลนะทุกคนที่สงครามตอนนี้เหมือนหนักมากนะคะ แล้วก็มีข่าว คนไทยแล้วเนาะทุกคนโอ้ยน่าสงสารนะทุกคนคนที่ไปทำงานในอิสราเอลนะคะ คือ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะทุกคน อืมขอให้ทุกคนนะคะแบบว่าคนไทยในในอิสราเอลนะคะก็ปลอดภัยกันทุกคนเนาะ ก็มันจริงๆไม่อยากพูดถึงเลยเพราะว่ามัน ยูเครนก็มาอิสราเอลนะทุกคนแล้วก็การเมืองสหรัฐก็ไม่ลงตัวด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็มีคนอเมริกันพูดในเรื่องนี้เยอะนะคะว่าการเมืองสหรัฐก็แบบแตกแยกนะทุกคนตอนนี้ก็มาดูกันนะคะว่าข่าวการเมืองของสหรัฐตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะวันจะพูดถึงเรื่องเดียวนะคะในเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะของสหรัฐที่ ยังว่างอยู่ตอนนี้นะคะก็คือว่าตอนนี้นะทุกคน ถามว่าได้คนใหม่หรือยัง ที่มาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะก็ยังนะคะทุกคนตอนนี้วันนี้นะคะก็มีการโหวตนะคะคือผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อนะคะเป็นประธาน สภาสหรัฐนะคะจะต้องได้รับ เสียงสนับสนุนเนี่ยสองร้อยสิบเจ็ดเสียงนะคะเพื่อให้ได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่นะคะ แต่ว่า สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดนะคะใน House นะคะเขาเรียก House Representative นะคะทั้งหมดนี่มีอยู่ สี่ร้อยสามสิบห้า คนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยเขาก็มีการลงมติรับรองผู้ที่ได้รับเสนอชื่อนะคะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนใหม่นะคะซึ่งก็จะมีนะคะจิมจอร์แดนนะคะสสจากอ่าสสสหรัฐนะคะจากพรรคริพับลิกันนะคะจากรัฐโอไฮโอนะคะทุกคนก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนใหม่นะคะ ก็ มี สส ฮาคิมเจฟเจฟฟี่นะคะจากพรรคเดโมแครตนะคะซึ่งสองคนเนี่ยก็มีการโหวตนัดแรกนะคะซึ่งในการโหวตนัดแรกวันนี้นะคะจิมจอร์แดนนะคะได้คะแนนเสียงสนับสนุนสองร้อยเสียงนะคะแต่ก็ มีสส ร่วมพรรคประมาณยี่สิบคนนะคะไม่สนับสนุนในการโหวตนัดแรกนะคะก็คือ fail นะคะของจิมจอร์แดนวันนี้นะคะวันที่สิบเจ็ดนะคะส่วนสส ฮาคิมเจฟฟรีย์นะคะ มาจากพรรคเดโมแครตนะคะโหวตสนับสนุนนะคะเดโมแครตนี่เขาสนับสนุน รู้สึกอะทั้งหมดที่คะแนนเขามีเลยนะคะก็โหวตอยู่ที่สองร้อยสิบสองเสียงนะคะ รู้สึกว่าเดโมแครตเนี่ยเสียงไม่แตกนะทุกคนก็คือเขาสนับสนุนอ่า ฮาครีมเจฟฟรีย์นะคะรอยร้าวในพรรคริพับลิกันนะคะยังไม่มีใครมาประสานนะคะ ก็ทำให้การโหวตเนี่ยตกไปในนัดแรกนะคะทุกคนซึ่งก็คือวันนี้นะคะวันอังคารที่สิบเจ็ดตุลาคมเนาะก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานสภา สหรัฐนะคะจะต้องได้รับเสียงสนับสนุนก็คือสองร้อยสิบเจ็ดเสียงนะคะ ถึงจะได้รับตำแหน่งนะคะทุกคนแต่จิมจอร์แดนเนี่ย แกได้ เสียงสนับสนุนจากพรรคตัวเองเนี่ยแค่สองร้อยเสียงนะคะซึ่ง ริพับลิกันอีกยี่สิบคนอ่ะไม่สนับสนุนนะคะก็ ไม่โหวตให้นะคะก็ตกไปนะคะในนัดแรก ก็คือตอนนี้สหรัฐนะต้องรีบให้มีประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรปะ เพราะไม่งั้นนะคะ ก็จะเป็น ในช่วงที่เราพูดถึงเรื่องการ shutdown ใช่ไหมใน คลิปสองคลิปที่แล้ว มา <laughs> มาพร้อมลูกบอล คือ ถ้าเกิดเขาไม่มีประธานสภา ผู้แทนสหรัฐนะคะตอนนี้ก็จะส่งผลให้ เสี่ยงต่อการปิดการทำการของหน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือน พฤศจิกายนนะคะหากสภาเนี่ยไม่สามารถผ่านร่างงบประมาณที่เป็นฉบับเต็มนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้นะคะก็จะเกิดปัญหานะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ ที่คนอเมริกันพูดถึงตอนนี้นะคะ ขณะในที่ทำงานวันนะเขาก็ยังพูดเหมือนกันนะว่า เราก็ดูข่าวที่เขาโหวตกันวันนี้นะคะที่ช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆนะคะก็มีการโหวตแล้วก็ วันก็พูดกับเพื่อนที่ทำงานว่าเออนี่จิมจอร์แดนรู้สึกว่าเขามีการโหวตเพื่อจะ อ่า เป็นเขาเรียกนะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะวันบอกว่าผลโหวตนี่ก็คือ fail ได้แค่ สองร้อย คะแนน แล้วก็อีก ยี่สิบ จากริพับลิกันเนี่ยก็ไม่สนับสนุนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแทนที่จะทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยเพื่อจะให้ได้ประธานสภา ผู้แทนสหรัฐมานะคะเพื่อจะได้แก้ปัญหานะคะกับแตกแยกกัน แล้วก็มีสงครามอีกนะทุกคนเขาก็บอกว่าประเทศอื่นเขาก็จะหัวเราะสหรัฐอเมริกาเอาตอนนี้นะคะแทนที่จะ สามัคคีอะไรประมาณนี้นะคะก็คุยกันประมาณนี้นะทุกคนมันก็ ฟัง <laughs> จริงๆเรามาอยู่สหรัฐอเมริกานะทุกคนเราก็รู้สึกอะ ผูกพันนะยิ่งยิ่งวันมาอยู่แบบอยู่แบบอยู่แบบทำงานด้วยอะไรด้วยนะคะก็จะรู้ เขาเรียกอะไรนะวิถีชีวิตที่นี่นะคะแล้วก็ รักรักอเมริกาไหมก็ เราอยู่มา รักนะคะวันไปอยู่ไหนวันก็รักที่นั่นนะอยู่เมืองไทยวันก็รักเมืองไทยก็เมืองไทยเนี่ยเป็นบ้านเกิดเราเราก็ รักอยู่แล้วนะอันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่า อเมริกาเป็นประเทศที่สองที่วัน move มานะคะก็คือย้ายมาอยู่นี่ แล้วก็มีความผูกพันนะคะซึ่งแตกต่างจากช่วงแรกๆที่วันมาอยู่นะคะทุกคน คือ feel นี่แตกต่างมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือถามว่ารักอเมริกาไหม รักนะคะรักในในเรื่องที่แบบว่า เขาเรียกอะไรมี มีโอกาสเยอะอะทุกคนถ้าคุณอย่างเช่นถ้าคุณไม่เลือกงานไม่อะไรเงี้ยคุณก็สามารถจะทำงานได้อะไรเงี้ย มีรายได้เข้ามาช่วยครอบครอบครัวอะไรเงี้ยครอบครัวที่นี่นะคะ วันเองนะคะก็ไม่ได้เลือกงานก็ทำทำทุกอย่างนะที่เราสามารถเรียนรู้แล้วก็ทำงานได้แล้วก็มีการอ่า communication หรือการสื่อสารกับคนได้ไม่กลัวอะไรเงี้ยก็ ไม่เลือกงานนะคะถาม รักประเทศที่สองที่เราอาศัยอยู่นะคะวัน ความรู้สึกวันก็คือผูกพันนะคะ มาอยู่ก็ประมาณน่าจะสิบสิบกว่าปีแล้วนะทุกคนมันก็รู้สึกว่าผูกพัน <laughs> เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงแรกๆที่มาก็คือไม่ได้มีความรู้สึกว่ารักนะแต่ว่าพออยู่ไปนานๆรู้สึกรักระบบชอบระบบเขาอะไรอย่างนี้นะ เมืองไทยแน่นอนอย่างที่มันบอกนะคะมันมันอยู่ในจิต อยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้วอะเราต้องรักประเทศเราอยู่แล้วแต่ว่านี่เป็นประเทศที่สองที่เรามาอยู่เราก็รักก็อยากให้ <laughs> จะบอกว่าอยากให้อ่า อ่าการเมืองเนี่ยมีการสามัคคีกันนะคะประเทศจะได้เจริญจะได้เอามาช่วยคนอ่า คนอเมริกันนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดอยากไปช่วยประเทศอื่นก็สามารถทำได้แต่คุณก็คือต้องทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้นะทุกคนในความคิดของวันนะที่วันดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูข่าวทางการเมืองของสหรัฐอเมริกานะคะแต่ว่าตอนนี้ บวกเข้ามาริพับลิกันก็มี เขาเรียกอะไร <laughs> แตกแยกกันอยู่นะคะก็ยังประสานกันไม่ได้ก็หาคนที่จะมาประสานนะกันยังไม่ได้ตอนนี้นะซึ่งการโหวตอ่า รับรองคนที่เสนอชื่อเข้าไปเป็น ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยก็ยัง ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องอ่าก็บอกคำยังแบบไหมต้องรอนัดต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาตามข่าวเรื่อยๆนะคะเผื่อมีอะไรอัปเดตนะคะ ทุกคนคลิปนี้วันขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมวิดีโอนะคะแล้วก็ กดไลค์ให้อย่างที่วันบอกนะคะก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคลิปนี้วันก็มาเท่านี้ก่อนนะคะดึกแล้วนะทุกคนตอนนี้ประมาณสามทุ่มจะครึ่งแล้ว <laughs> ยังไงดูแลสุขภาพ นะคะขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกๆท่านนะคะที่ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน Come on อ่า ชีก็จะบายบาย.